สำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับว่าการเลือกตั้งนั้นน่าจะมีขึ้นภายในวันที่เท่าไหร่นะครับก็ตอนนี้คาดว่าเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเพราะว่าในเรื่องของการกำหนดตามรัฐธรรมนูญนะครับเมื่อมีการยุบสภาแล้วนะครับการเลือกตั้งนั้นจะต้องจัดให้มีขึ้นภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันนะครับหมายถึงว่า น้อยกว่า สี่สิบห้า วันไม่ได้นะครับเกิน หกสิบ วันไม่ได้เพราะฉะนั้นนะครับ การเลือกตั้งเมื่อกำหนดว่าจะต้องจัดในช่วงวันอาทิตย์นะครับก็จะไปลงในช่วงวันอาทิตย์ของต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนพฤษภาคมนะครับซึ่งเป็นตัวเลือกให้กกต.นะครับซึ่งตอนนี้มีวันที่เจ็ด พฤษภานะครับแล้วก็วันที่สิบสี่พฤษภาซึ่งตอนนี้นะครับความเป็นไปได้นะครับถ้าดูในเรื่องของเหตุผลทางการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องของความเหมาะสมของการกำหนดวันเลือกตั้งน่าจะเป็นวันที่สิบสี่พฤษภามากกว่านะครับซึ่งภายในสัปดาห์นี้นะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะมีการประกาศวันเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญนั้นกำหนดว่าการกำหนดวันเลือกตั้งต้องเกิดขึ้นภายในห้าวันนะครับหลังจากมีการประกาศยุบสภา ซึ่งตอนนี้นะครับเงื่อนไขต่างๆนะครับหลังจากที่มีการประกาศยุบสภาแล้วเนี่ยการสังกัดพรรคการเมืองของสสนะครับก็จะต้องอยู่ในพรรคการเมืองไม่น้อยกว่าสามสิบวันก่อนมีการเลือกตั้งนะครับนั่นหมายความว่าสสนั้นจะเริ่มย้ายพรรคนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้จนถึงช่วงกลางเดือน เมษายนนะครับถ้าเกิดว่ามีการเลือกตั้งในวันที่สิบสี่พฤษภาเนี่ยการสิ้นสุดวันย้ายพรรคเนี่ยก็ไม่ควรเกินวันที่สิบสี่เมษายนนะครับ แต่ว่ากว่าที่จะได้รัฐบาลชุดใหม่นะครับนายกรัฐมนตรีคนใหม่เข้ามาบริหาร ประเทศจริงๆนะครับหลังการเลือกตั้งนั้นก็ต้องรอไปจนถึงประมาณช่วงช่วงปลายปลายเดือนสิงหาคมเลยนะครับเพราะว่ามีขั้นตอนอีกมากนะครับหลังจากการเลือกตั้งแล้วนะครับจับขั้วพรรคการเมืองต่างๆได้แล้วโหวตเลือกนายกแล้วนะครับก็ต้องมีขั้นตอนของการที่นายกรัฐมนตรีถวายสัตย์ปฏิญาณนะครับมีเรื่องของการฟอร์มคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐบาลต้องแถลงนโยบายต่อสภานะครับแล้วถึงจะเริ่มทำงานอย่างเป็นทางการได้นะครับส่วนการเลือกตั้งนั้นรอกำหนดวันที่แน่นอนนะครับในวันที่ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับซึ่งตอนนี้คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับส่วนใครจะไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตรงไหนนะครับเดี๋ยวกันก็จะมีการประกาศตามมานะครับถึงเรื่องของคนที่มีสิทธิ์ใช้การลงคะแนนในพื้นที่ต่างๆนะครับอยู่เขตเลือกตั้งไหนชื่ออยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวก็จะมีการประกาศต่อมานะครับเรื่อยๆนะครับก็รอฟังการประกาศจากคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้มีข่าวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองที่สำคัญแบบนี้นะครับจากทำเนียบรัฐบาลเดี๋ยวไว้ผมมาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ